ทำเนียบขาวยืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะดำเนินการเก็บภาษีใหม่ในวันพุธนี้ หรือวันที่ 2 เมษายน 2025 ถึงแม้ว่าจะไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับขนาดและขอบเขตของมาตรการภาษี ที่สร้างความกังวลให้กับนักธุรกิจ ผู้บริโภค และนักลงทุนทั่วโลก ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับการเริ่มต้นสงครามการค้า ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกค่ะ ทรัมป์ได้กล่าวถึงวันที่ 2 เมษายนค่ะว่าเป็นวันปลดปล่อย ซึ่งจะเห็นจากการเก็บภาษีใหม่ที่อาจพลิกโฉมระบบการค้าของโลก โดยมีการประกาศจากทำเนียบขาวในเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาอีสเทิร์น ทั้งนี้ค่ะ คณะทำงานของทรัมป์กำลังพิจารณาแผนการที่อาจจะเพิ่มภาษีสินค้าจากทุกประเทศประมาณ 20% หรือมากกว่านั้น ซึ่งอาจจะทำให้รัฐได้รับรายได้มากกว่า 6 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ การตัดสินใจนี้ค่ะได้สร้างความตึงเครียดกับประเทศคู่ค้าหลักของสหรัฐ โดยแคนาดาและเม็กซิโก ได้ประกาศว่าพวกเขาจะตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีของตัวเอง ขณะเดียวกันค่ะ การขึ้นภาษีของสหรัฐอาจทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น และเศรษฐกิจโลกอาจได้รับผลกระทบจากภาระที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.